คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาสปอย ถ้าใครไม่ชอบการสปอยสามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบการสปอยหรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะ เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องจูจุสึไคเซ็นหรือว่ามหาเวทผนึกมารกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงมังงะจูจุสึไคเซ็นนะครับตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปฟังตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็แอบกระซิบบอกว่าตอนนี้เนี่ยเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างนะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราต้องขอย้อนความไปในตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับผมพูดโดยรวมก็คือตัวของพวกยูจิและก็เมกุมินะครับได้ไปตามหาตัวฮาคาริเพื่อที่จะเอามาร่วมก๊วนนะครับผมในศึกเกมคัดออกนั่นเองแต่ในระหว่างที่ไปตามเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับการต่อสู้ใต้ดินของฮาคาริซึ่งในช่วงท้ายเนี่ยยูจิได้สู้กับแพนด้าแล้วก็ชนะนะครับผมซึ่งมันก็เป็นการแบบว่าล็อกกันแล้วนะครับว่าจะให้ยูจิชนะนะครับระหว่างยูจิแล้วก็แพนด้าหลังจากนั้นเนี่ยก็ยูจิเนี่ยได้ถูกฮาคาริเรียกขึ้นไปคุยด้วยนะครับผมซึ่งมาในตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะครับผมเปิดฉากมาเนี่ยก็จะเป็นฉากที่ตัวของเมกุมินะครับผมได้เจอกับแพนด้านั่นเองซึ่งเขาเนี่ยได้เจอกันเหมือนกับว่าจะเป็นข้างนอกตึกนะก็เป็นเหมือนป่าป่านิดนึงนะครับแล้วก็ตัวของแพนด้าเนี่ยเริ่มเปิดขึ้นก่อนเลยนะครับว่าโอ้นายอยู่ที่นี่ด้วยเหรอฟูชิงุโระนะครับผมต่อมาเนี่ยตัวของเมกุมิเนี่ยก็เลยได้พูดกลับไปนะครับว่ารุ่นพี่แพนด้าแพนด้าเองที่ได้ยินแบบนั้นนะครับเขาก็เลยได้สวนกับเมกุมิไปในการสนทนาครั้งนั้นว่านายกำลังจะบอกว่าตอนนี้อิตาโดริสามารถเข้าใกล้ฮาคาริได้ไหมและตอนนี้นะครับตัวของเมกุมิเนี่ยก็เลยได้พูดกลับมานะครับว่าเหตุใดทำไมคุณจึงไม่สามารถพบคุณฮาคาริได้แพนด้าเนี่ยที่ได้ยินเมกุมิพูดแบบนั้นนะครับก็เลยได้พูดกลับมาว่าฉันรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาอยู่ห้องเฝ้าระวังบนหลังคาแต่ฉันไม่สามารถเข้าใกล้เขาได้หลังจากที่แพนด้าพูดอย่างนี้นะครับตัวเมกุมิเนี่ยก็เลยสวนกลับมาเลยนะครับว่า ไม่สามารถเข้าใกล้ได้งั้นเหรอและแพนด้าเนี่ยก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าหลังจากที่ฉันขึ้นไปบนหลังคาและพยายามที่จะเข้าใกล้ประตูห้องระยะห่างระหว่างฉันกับประตูห้องไม่ได้ใกล้ขึ้นเลยไม่ว่าฉันจะเดินหรือจะวิ่งมันก็ไม่ได้ผลคล้ายกับวิชาคุณไสยของซาโตรุคงเป็นเพราะว่าวิชาของคิราระแต่ฉันเนี่ยก็ไม่แน่ใจและหลังจากที่เมกุมิเนี่ยได้ยินแบบนี้นะครับเขาก็เลยได้สวนกับแพนด้าไปว่าคิราระงั้นเหรอนักเรียนปีสามอีกหนึ่งคนเป็นผู้ชายใช่ไหมตัวของแพนด้าที่ได้ยินแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นการยืนยันนะครับแพนด้าก็เลยได้ตอบกลับไปว่าใช่ผู้ชายและเมกุมิเนี่ยก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าปรากฏการณ์นั้นจะเกิดขึ้นเฉพาะเมื่อมีคิราระอยู่ในห้องเท่านั้นแพนด้าเนี่ยก็เลยได้บอกกลับไปต่อนะครับว่าฉันไม่รู้ฮาคาริกับคิราระเนี่ยอยู่ด้วยกันเสมอถ้าฉันไล่ตามเขามากเกินไปเขาอาจจะหนีฉันอีกก็ได้นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันเนี่ยทุ่มเทตัวเองเพื่อเป็นคนดึงดูดความสนใจ ฉันดีใจมากๆที่พวกนายสองคนเนี่ยมาช่วย หลังจากที่ตัวของแพนด้าพูดแบบนี้นะครับเมกุมิเนี่ยก็เลยได้พูดต่อเลยนะครับว่าผมไม่แน่ใจ คุณคิดว่าอิตาโดริเนี่ยสามารถเกลี้ยกล่อมฮาคาริได้หรือไม่ ต่อมานะครับแพนด้าเนี่ยที่ได้ยินคำถามของเมกุมิที่ถามออกมาแบบนี้แพนด้าก็เลยได้พูดต่อนะครับว่ามันยากนะ ประเด็นเนี่ยอยู่ที่ความเต็มใจที่จะเข้าร่วมของฮาคาริไม่ใช่ทักษะการโน้มน้าวใจของอิตาโดริแต่ฉันก็เชื่อว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้ว ฉันเชื่อว่าความร่าเริงโดยกำเนิดของอิตาโดริและบุคลิกที่พูดจาคล่องแคล่วนั้นเนี่ยจะเข้ากันได้กับฮาคาริแต่เขาเป็นคนโกหกที่ไม่เก่งใช่ไหมตัวของเมกุมิที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้พูดกลับมานะครับว่าผมจะไม่พูดว่าเขาเนี่ยโกหกเก่งไม่เก่ง เพราะว่าเขาไม่เคยคิดที่จะโกหก แต่สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดคือ ถ้าพวกเขารู้ว่าพวกเราเป็นสมาชิกของโรงเรียนจูจุสึและเขาก็จะถูกไล่ออกจากห้องฮาคาริและจะไม่ได้พูดคุยกับฮาคาริอีกเลย หรือลูกน้องของฮาคาริเนี่ยอาจจะเข้าไปขัดจังหวะได้ถ้ารู้ว่าพวกเราเนี่ยมาจากโรงเรียนจูจุสึพอเมกุมิพูดจบนะครับแพนด้าเนี่ยเขาก็เลยได้วิเคราะห์แล้วก็พูดต่อเลยนะครับผมเมื่ออิตาโดริเข้าไปในห้องฉันคิดว่าฉันเนี่ยจะเข้าไปแทรกซึมในสถานที่นั้นและรีบเข้าควบคุมมันอย่างรวดเร็วแล้วฉันเนี่ยจะปิดประตูเพื่อซื้อเวลาให้พวกเขาเนี่ยได้พูดคุยกันแล้วหลังจากนั้นนะครับเมกุมิเนี่ยก็เลยได้พูดต่อเลยนะครับว่าเออผมคิดว่าหลังจากนั้นนะครับแพนด้าก็เลยได้พูดกลับมานะครับในระหว่างที่เมกุมิเนี่ยกำลังจะพูดนะครับแพนด้าพูดว่าไม่ต้องห่วงหรอกฉันเนี่ยไม่ฆ่าพวกมันหรอกและเมกุมิเนี่ยก็เลยได้พูดกลับไปนะครับว่าแต่มันมีกล้องวงจรปิดถ้าพวกเขากำลังเจรจากันอยู่ในห้องควบคุมเราก็อาจจะถูกจับได้ก็ได้และหลังจากนั้นนะครับแพนด้าเนี่ยก็เลยได้พูดกลับมานะครับว่าฉันรู้ตำแหน่งและจุดบอดของกล้องทุกตัวอย่างไรก็ตามมันไม่ใช่เรื่องใหญ่แม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะเห็นฉันบ้างฉันเนี่ยเดิมท่อมๆมองๆอยู่และหลังจากนั้นนะครับแพนด้าก็เลยได้พูดว่าฮาคาริและคิราระเป็นผู้ใช้คุณไสยที่เก่งอยู่นะและเมกุมิเนี่ยก็เลยได้สวนกลับมานะครับว่ามียามที่นั่นเนี่ยกี่คนตัวของแพนด้าเนี่ยก็เลยได้ตอบกลับมานะครับว่ามีสี่คนที่ทางเข้าและสองคนในแต่ละชั้นไม่รวมหลังคาและเมกุมิเนี่ยก็เลยได้พูดต่อเลยนะครับว่าสิ่งนี้อาจจะทำได้และภาพก็ตัดมาที่แพนด้านะครับที่เขาเนี่ยพูดขึ้นมาว่าปัญหาใหญ่ที่สุดของเราคือวิชาคุณไสยของคิราร่าและเมกุมิที่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้พูดกลับมานะครับว่าก็มันช่วยไม่ได้แพนด้าเนี่ยก็เลยได้พูดต่อว่าถ้าคิราร่าสามารถย้ายอิตาโดริเนี่ยออกมาข้างนอกหรือสามารถเอาลูกน้องเข้าไปข้างในได้เราเนี่ยก็เลิกพยายามเกลี้ยกล่อมฮาคาริกันได้เลยและภาพเนี่ยก็ตัดมาที่ตัวของคิราร่าแล้วก็ตัวของยูจิที่กำลังเดินไปห้องของฮาคาริแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีการตัดฉากไปที่ลูกน้องของฮาคาริด้วยนะครับซึ่งคิราร่าเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าดังนั้นยูจังเป็นเด็กมัธยมปลายปีที่หนึ่งใช่ไหม ยังเด็กอยู่เลยนะตัวของยูจิเนี่ยที่ได้ยินคำว่ายูจังเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่ายูจังงั้นเหรอตัวของคิราร่าเองเนี่ยก็พูดต่อเลยนะครับว่านายรู้ไหมฮาคาริจังเนี่ยเคยเรียนชั้นมัธยมต้นซ้ำด้วยนะยูจิเนี่ยก็เลยได้พูดต่อกลับไปหลังจากที่คิราร่าพูดจบว่า คุณดูมีความสุขจังเลยนะ ตัวของคิราร่าเองที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็เลยสวนกลับไปนะครับว่า ฉันก็ว่างั้นแหละมันเป็นเวลานานแล้วที่คินจังเนี่ยถูกไล่ออกฉันเหรอชอบคินจังที่เล่าร้อนจริงๆและภาพเนี่ยก็ตัดไปที่เมกุมินะครับที่ซ่อนอยู่ในเงาของลูกน้องนะครับแล้วก็ปรากฏขึ้นมารัดคอนะครับแล้วก็จัดการไปทีละคนนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าภาพเนี่ยจะตัดไปทางลูกน้องอีกสองคนนะครับซึ่งคนแรกเนี่ยพูดขึ้นมาว่าเฮ้ดูนั่นสิคิดว่ามันเนี่ยจะกินไส้กรอกปลาของฉันไหมนะครับผมลูกน้องอีกคนนึงนะครับหรือว่าเรียกคนที่สองก็ได้เขาเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าเจ้านั่นเข้าร่วมเกมการแข่งขันนายก็เห็นและหลังจากนั้นนะครับภาพก็ตัดไปที่ตัวของแพนด้าที่กำลังเล่นกับยางล้อรถอยู่ซึ่งตอนนั้นเองนะครับผมตัวของแพนด้าเนี่ยก็ได้พุ่งเข้ามานะครับถีบเข้าที่ตัวของลูกน้องทั้งสองคนนั้นนะครับผมก็น็อกลูกน้องทั้งสองคนของฮาคารินะครับผมโดยการที่ว่าจบแบบรวดเร็วเลยนะครับแล้วก็ตัดมาที่แพนด้าเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าฉันเนี่ยจะกินไส้กรอกปลาไม่มีกล้องที่บันไดฉุกเฉินนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาเดินขึ้นมาเจอกับเมกุมิเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าโย่ตัวของเมกุมิเองที่เห็นแพนด้านะครับเขาก็เลยได้สวนกลับไปว่ารุ่นพี่แพนด้านี่มันไม่เป็นไรจริงๆหรอถ้าคุณฮาคาริโกรธเราภายหลังสำหรับเรื่องนี้ล่ะและตัวของแพนด้าเนี่ยก็เลยได้พูดกลับมานะครับว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรรีบไปกันเถอะและไปขวางทางที่จะไปห้องฮาคาริกันและหลังจากนั้นนะครับในระหว่างที่ตัวของคิราระเนี่ยกำลังจะเดินไปไหนสักอย่างนะครับผมตัวของเมกุมิแล้วก็แพนด้าเนี่ยก็เห็นคิราระพอดีนะครับจังหวะดีเหมือนกันคิราระเองก็เห็นสองคนนั้นพอดีด้วยซึ่งคิราระเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าแพนด้าจังส่วนตัวของแพนด้าเองเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมาว่าคิราระไม่ได้อยู่กับฮาคาริหรอกหรอตัวของคิราระเองเนี่ยเขาก็เลยได้เห็นตัวเมกุมิด้วยและเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าและเด็กผมยาวที่แทรกซึมโดยคำแนะนำของแพนด้ามาจากโรงเรียนจูจุสึนั่นแปลว่ายูจังก็มาจากโรงเรียนจูจุสึด้วยคินจังและภาพเนี่ยก็ตัดไปที่เมกุมินะครับผมหลังจากที่คิราระเนี่ยนึกออกนะครับและเมกุมิเนี่ยก็เลยได้เริ่มโจมตีโดยการใช้เคียวคุเคนนะครับผมหรือว่าคอนนั่นเองเป็นสุนัขศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่เป็นชิกิงามิของเมกุมินั่นเองซึ่งตัวของคอนเนี่ยก็พุ่งมานะครับเหมือนกับว่าจะมากัดตัวของคิราระนะครับผมแต่อยู่ๆเนี่ยคอนก็กระเด็นกลับมาหาเมกุมิเฉยเลยนะครับผมซึ่งตัวของเมกุมิเองเนี่ยก็เลยได้คิดในใจนะครับว่า คอนถูกปัดออกไม่นะ เหมือนที่รุ่นพี่แพนด้าพูดเลยมันไม่สามารถเข้าใกล้เธอได้อีกและหลังจากนั้นนะครับแพนด้าก็เลยได้พูดกลับมานะครับว่าโอ้ส่วนคิราระเองเนี่ยเขาก็เลยได้นึกในใจเหมือนกันนะครับว่าฉันจำได้ฉันเคยทำเครื่องหมายไว้กับแพนด้าจังมาก่อนแพนด้าเนี่ยก็เลยได้พูดต่อเลยนะครับในจังหวะที่คิราระเนี่ยกำลังจะวิ่งหนีนะครับแพนด้าเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าห้องคิราระวางแผนที่จะกลับไปที่ห้องของฮาคาริและพอแพนด้าเริ่มจับต้นชนปลายได้ถูกแล้วนะครับเขาก็เลยตะโกนเรียกคิราระนะครับเดี๋ยวก่อนคิราระเราไม่ได้เป็นศัตรูของคุณเรามีเรื่องอยากจะขอร้องฮาคาริและหลังจากนั้นนะครับคิราระเนี่ยก็เลยได้หันกลับมาพูดกับแพนด้าที่กำลังวิ่งไล่ตามเขาอยู่คิราระเนี่ยได้พูดขึ้นมานะครับว่าฉันจะไม่เชื่อเธอเด็ดขาดฉันผิดหวังในตัวเธอนะแพนด้าจังตัวของแพนด้าเนี่ยก็เลยได้พูดกลับมานะครับว่าเออคุณกำลังทำให้ฉันเนี่ยไม่สามารถเข้าใกล้คุณได้และต่อมานะครับเมกุมิเนี่ยก็เลยได้ส่งคอนนะครับผมหรือว่าเคียวคุเคนเนี่ยไปอยู่ที่ด้านหน้าของคิราระนะครับและก็ได้นึกในใจนะครับว่ารุ่นพี่คิราระก็ไม่สามารถที่จะเข้าใกล้ได้เหมือนกันไม่เพียงแต่ฉันที่ไม่สามารถเข้าใกล้รุ่นพี่คิราระได้เท่านั้นฉันก็ยังไม่สามารถที่จะขยับหนีจากเคียวคุเคนได้ด้วยวิชาคุณใส่นี่มันอะไรกันเนี่ยและหลังจากนั้นนะครับก็เหมือนกับว่าจะมีสัญลักษณ์อยู่หนึ่งสัญลักษณ์นะครับผมที่ตูดของแพนด้านะครับที่เขียนว่าอิไมนั่นเองนะครับผมและต่อมานะครับก็ตัดฉากไปที่ฮาคารินะครับเขาเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าอิตาโดรินายสามารถมีรายได้เดือนละหนึ่งล้านเยนโดยการทำงานวันละหนึ่งชั่วโมงถ้าฉันบอกนายนายจะเชื่อฉันไหม อิตาโดริก็แบบอืมแบบแม่งไม่สงสัยอะไรเลยนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยก็ลงท้ายด้วยการที่เขียนไว้ว่า วลีที่มีเสน่ห์ความตั้งใจของฮาคาริคืออะไรกันแน่นะครับผมก็นี่จะเป็นการจบไปนะครับสำหรับมังงะจูจุสึไคเซ็นตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับผมซึ่งก็เปิดเผยทั้งเพศของคิราระว่าเป็นผู้ชายนะครับแล้วก็วิชาคุณใส่ที่เหมือนกับอาจารย์โกโจนี้เนี่ยมันคือวิชาอะไรกันแน่ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะยกไปทำในคลิปหน้าหรือว่าเป็นการวิเคราะห์ในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ถ้าผมมีข้อมูลตรงไหนหรือว่าแปลผิดตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ติเตือนผมมาได้ผ่านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยแล้วผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not.